อย่าทำน้องนะลูก แฝด โอ้สองแสนเล่นเป็นเหรอลูก ถังทองมาเล่นมาลูกมา ใบทองแกล้งน้องอีกแล้วนะใบทองเห็นไหมไปทำน้องน้องไม่เล่นพลฮะ แฝดห้ามทำน้อง แน่แฝดนี่ ใบทองมาลูกมา เออ เอาคัน ทานลูกดอง <laughs> เอ็นดูใบทอง แฝดทำน้องขยับมานี่มาลูกมาขยับมาตรงนี้มาขยับมาตรงนี้มา เอาสองแสนเล่นเร็วลูกเล่นเร็ว ถังทองมาลูกมาเล่นมา ไอ้เจ้าเพชรเสียงดีอีกแล้ว เพชร เอาสอนน้องเร็วใบทอง เล่นยังไงสอนน้องเร็ว ถังทองจะเล่นด้วยสักหน่อยแฝดตีให้ผล แฝดขี้ตาลูก เอาแต่ทำน้องอีกแล้วอย่าทำน้องบอกว่าอย่าทำน้องหยิกให้เลยนี่ ทำไมนิสัยเป็นอย่างนี้ฮะ ทำน้องทำไม โดนตีเพี้ยๆเลยเดี๋ยวร้ายนัก ฮะ โง่พี่แฝดทำเหรอลูกสองแสน พี่แฝดนี่มันน่าทุบจริงๆเลยหยิกกระตอมันเลยนี่หยิกกระตอมันนี่แฝดนี้นี่ ร้าย ดูนะคะร้ายนี่ หยิกไม่ได้หมั่นเคี้ยวมากเลยตัวแน่นแน่น ตีโชว์ FC ที่ เสียงดังดีไหมคะแม่แม่ เสียงดังดีไหม <laughs> จิกมันเถอะนี่ ตัวแน่นค่ะตัวแน่นแล้วก็หนักมากเจ้าแฝดอ่ะ ดู ยอมซะที่ไหนล่ะ มันเคี้ยวนี่ bye bye แม่แม่ก่อนเร็ว bye bye พ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็ว เดี๋ยว พ่อพ่อแม่แม่ FC ครับ bye bye ครับ bye bye ครับ สวัสดีค่ะ